สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เก่งรับหน้าที่ไกด์พาทัวร์โครงการเสริมสร้างบุคลากรเก่งดีมีอุดมการณ์เพื่อการพัฒนางานอัตลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชน โดยโครงการของเรามีทั้งหมด 3 กิจกรรม กิจกรรมแรกได้แก่ประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างแรงจูงใจการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนและถ่ายทอดอุดมการณ์ โดยวันแรกจะได้เรียนรู้กับวิทยากรมากประสบการณ์รวมทั้งร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานในชุมชน โดยมุ่งเน้นหลักการทำงานทันโลกทันสมัยทันท่วงทีและปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ซึ่งเริ่มจากการสร้างอุดมการณ์ให้แก่พัฒนากรยุคใหม่ เพื่อพัฒนาชุมชนให้เกิดอัตลักษณ์ของตนเองผ่านการเหลียวหลังแลหน้า และตลอดระยะเวลา 61 ปีของกรมการพัฒนาชุมชน พัฒนากรจึงถือเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดการสร้างพลังชุมชนที่เข้มแข็ง ในส่วนของวันที่ 2 นั้นเรียนรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนตามนโยบายและภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน ก่อนการเข้าสู่การเรียนรู้เราจะเริ่มจากการ warm up ด้วยกิจกรรม Chicken Dance เพื่อให้ผู้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดความตื่นตัวที่จะเรียนรู้ จากนั้นเข้าสู่หัวข้อการบรรยายการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนผ่านบทบาทหน้าที่พัฒนากรในการทำงานร่วมกับชุมชน โดยยึดประชาชนเป็นฐานผ่านการประสานงานร่วมคิดร่วมทำโดยให้ชุมชนนำทรัพยากรในพื้นที่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนมากที่สุด โดยได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการทั้ง 4 กลุ่มงานได้แก่กลุ่มงานสารสนเทศ กลุ่มงานยุทธศาสตร์ กลุ่มงานประสานและสนับสนุน กลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนและพัฒนาการอำเภอ พร้อมทั้งแนะนำวิธีการทำงานจากประสบการณ์ในด้านงานพัฒนาชุมชนกว่า 30 ปี สำหรับกิจกรรมที่ 1 ก็จบลงไปแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปนั้นเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าให้พร้อมในตอนหน้าเราจะพาทุกท่านไปลงพื้นที่ที่อำเภอชุมแพ แล้วเจอกันค่ะ